เช่นเดียวกับที่ห้องประชุมแกรนด์บอลลูมโรงแรมศิวารอยัลอำเภอเมืองพัทลุง จังหวัดพัทลุง ได้มีการจัดพิธีเปิดโครงการ Kick Off การมอบโฉนดต้นไม้และโฉนดต้นยางพารา โดยมีนายรัชศาสตร์ชิดชู ผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยนายประภาชูมีผู้อำนวยการการยางแห่งประเทศไทยจังหวัดพัทลุง และส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม ซึ่งในปี 2568 การออกโฉนดยางพารา โดยเฉพาะในจังหวัดพัทลุง มีพื้นที่เป้าหมาย 26,318 แปลง และครั้งนี้มีเกษตรกรที่ได้รับโฉนดต้นยางพาราจำนวน 400 ราย แบ่งเป็นสาขาละ 100 ราย โดยโครงการนี้จะช่วยให้เกษตรกรมีเอกสารสิทธิ์ รับรองมูลค่าทางเศรษฐกิจของต้นยาง ใช้เป็นหลักประกันสินเชื่อ และสนับสนุนการปฏิบัติตามกฎระเบียบระหว่างประเทศ ซึ่งทางผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงได้กล่าวขอบคุณการยางแห่งประเทศไทย ที่ได้จัดโครงการนี้ขึ้น เพื่อที่จะสนับสนุนเกษตรกรในพื้นที่ พร้อมย้ำถึงความสำคัญการใช้โฉนดต้นยางพารา เพื่อสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจ